ตะวันฉายขอเวลา สาม เดือนถึงพร้อมต่อยชิงกิซอัลลาซอฟดูไฟปะทะคาริม
Eh, lo al corpo, bene, è arrivato il calcio di con il
มันก็ต้องสู้พี่ แต่ถ้าประกบมาเนี่ยผมเป็นรองอยู่แล้วสี่สี่ห้าหนึ่งเราก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งไปมันฟอร์มมันก็ไม่ดีเนาะให้ผมเวลาสองสองสามเดือนผมจะปรับ
พักหลังเหมือนจะเห็นคอมเมนต์ที่หลายคนบอกว่าช่องผมนั้นอวยซุปเปอร์บอนบ้างล่ะ ก่อนหน้านั้นก็บอกว่าอวยชิงกิซอัลลาซอฟ บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นเพราะอาลาซอฟเนี่ยชอบมากดหัวใจให้ช่องผมใช่ไหม จริงๆไม่เกี่ยว แม้ชิงกิซอัลลาซอฟจะชอบเข้ามาดูคลิปที่ผมลงเกี่ยวกับเขาแล้วก็กดหัวใจแล้วบางคลิปเขาก็คอมเมนต์ แต่นั้นไม่เกี่ยว เพราะว่าจริงๆผมดูอาลาซอฟมาก่อนหน้านี้เป็นสิบปี ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำช่องนี้เลยด้วยซ้ำคือผมชอบศึกษาคนไหนก็จะดูคนนั้นบ่อย แล้วพอดีว่าอาลาซอฟเนี่ยมีวิธีการเตะแล้วก็เทคนิคบางอย่างที่มันมีการฝึกซ้อมกันอยู่ในยิมเทควันโด ซึ่งมันเชื่อมโยงกับรชตะ มันเชื่อมโยงกับวิธีฝึกของเรา ก็เลยชอบดูเขาชอบศึกษาก็เท่านั้นในช่วงที่ผมดูบัวขาวบ่อย ก็จะศึกษาบัวขาวหนัก ก็จะลงคลิปบัวขาว ช่วงที่ผมดูฟลอยบ่อย ผมก็จะลงในคลิปของฟลอยด์เมเวเทอร์เพื่อศึกษา ในบางช่วงอาจจะเป็นช่วงที่ใกล้แข่งเทควันโด ผมก็จะเปลี่ยนวิธีการศึกษาเพราะว่ารชตะเตรียมลงแข่งเทควันโด ผมก็จะดูคลิปนักเทควันโดระดับโลกบ่อย ส่วนใครจะเข้าใจว่าอวยนักเทควันโดคนนั้นคนนั้นคนนั้น นั่นมันก็เรื่องของเขา แต่จุดประสงค์ของช่องเรายังคงเหมือนเดิม คือศึกษาวิธีการต่อสู้เพื่อนำไปปรับใช้ แต่ในบางครั้งก็ทำนายไปบ้าง เพราะว่ามันสนุกดีมันเป็นสีสัน ก็คนอื่นยังแสดงความคิดเห็นกันเลย คนนู้นบอกว่าคนนี้จะชนะ อีกคนบอกว่าไม่อีกฝ่ายนู้นชนะต่างหาก มันก็มีการพูดคุย มีการลุ้นระทึกกัน ในบางครั้งเราก็อยากจะร่วมสนุกบ้าง ก็ทำนายบ้าง แต่ก็แปลกนะในช่วงที่ผมทำนายว่าซุปเปอร์บอนจะแพ้ชิงกิซอัลลาซอฟ ตอนนั้นแน่นอนคนดูเป็นแสนก็จริง ซึ่งตอนนั้นผมทายถูก หลายแสนคนรู้ว่าผมทายถูก แต่พอตอนที่ผมทายผิด ตอนที่ตะวันฉายเจอซุปเปอร์บอน ไอตอนทายผิดเนี่ยคนดูเกือบสี่ล้าน หลายคนก็ตามล้อกันใหญ่เลย ส่วนชิงกิซอัลลาซอฟปะทะตะวันฉาย เดี๋ยวผมฟันธงแน่นอนว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ แต่คลิปนี้ขอเช็คก่อนว่าคนอื่นคิดยังไงกันบ้าง ส่วนตอนนี้ศึกษาสไตล์การต่อสู้ของชิงกิซอัลลาซอฟ คลิปนี้อย่าได้กระพริบตา เพราะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็น็อก ชิงกิซอัลลาซอฟ เคยน็อก โจณัฐวุฒิ
Un po' la mano a lui.
น็อกซุปเปอร์บอนยกสอง
Studio ancora.
และคนนี้โดนยกหนึ่งเห็นไหมแป๊บเดียวเท่านั้นครับ
Eh, lo
A terra!
ส่วนใหญ่ใครเจออาลาซอฟ
No, no. Vedo più di riflesso che altro, guardate che botta.
เสร็จหมดแล้วครับยก หนึ่งยกสองไม่เกิน
Cinga Allazov.
น้อยมากที่จะยืนได้นานๆเอี้ย
Allazov che dal nulla si è creato lo spazio letalmente
โอ้โห เทคนิคนี้นะ โอ้โหสุดจริง
dal nulla.
ถ้าตะวันฉายเจอคู่ต่อสู้ ใครก็แล้วแต่แหละ และถ้าผมมองว่าตะวันฉายน่าจะชนะ ผมก็จะบอกว่าตะวันฉายน่าจะชนะ แต่ถ้าผมมองว่าอันนี้ตะวันฉายสู้ยากผ่านไม่ได้แน่ ผมก็จะบอกไปตามนั้น แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้ด้วย วิเคราะห์วิธีการต่อสู้แค่อย่างเดียว ผิดถูกไม่เป็นไร เพราะแต่ละคนมีความคิดเป็นของตัวเองต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมีคำตอบในใจ ว่าใครน่าจะเป็นคนชนะ ส่วนคลิปนี้ ถ้าอีก สาม เดือนข้างหน้า ตะวันฉายปะทะชิงกิซอัลลาซอฟผลเป็นไง ขอเช็คคอมเมนต์ของคนหมู่มากก่อน และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม